PBE patch ล่าสุดนะครับผมจะมีการ buff แล้วก็ nerf ตัวละครด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ Flash นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน Map Fracture ด้วยนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง คลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับผม คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า 10 เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับคลิปนี้ไม่มีสคริปต์นะครับผมถ้าหากว่าคำพูดมันวกไปวนมากับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีข้อมูลประการใดผิดพลาดเพื่อนๆก็สามารถแก้ไว้ให้ผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับต้องขอขอบคุณมาล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะครับผม patch PBE ดังกล่าวนะครับยังไม่ทราบว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับโดย patch ดังกล่าวก็จะมีการแก้ตัวละครหรือว่า adjust ตัวละครจำนวน 4 ตัวด้วยกันเนาะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ KAY/O ตัวที่2 Reyna ตัวที่3 Skye และสุดท้ายคือ Yoru นั่นเองนะครับโดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการแก้ในเรื่องของแฟตเป็นหลักนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัว KAY/O กันก่อนเลยไหม KAY/O เนี่ยจะมีการ nerf นะครับผมและก็มีการ buff เล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกันนะครับสกิล Flash Drive นะครับผมหรือว่าสกิลแฟตของ KAY/O เนี่ยลดระยะการติดแฟตแบบคลิกขวาจาก 2 วิเหลือแค่ 1.25 วิเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าแฟตเนี่ยมีการระเบิดที่มันค่อนข้างที่จะไวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดแฟตให้น้อยลงอันนี้ก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับอันที่ 2 เลยก็คือเพิ่มระยะเวลาการติดแฟตแบบคลิกซ้ายจาก 2 วิเป็น 2.25 วินะครับการคลิกซ้ายนะครับก็จะปาแฟตได้ไกลกว่านะครับและการแตกเนี่ยมันก็จะช้ากว่าเนาะทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่มันหลบได้ง่ายมากกว่าตัวของคลิกขวานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ buff ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่าสมเหตุสมผลด้วยเช่นกันนะครับและหลังจากนี้หลังจากใช้สกิลจะหยิบอาวุธช้าขึ้นจาก 0.6 วิเป็น 0.85 วิอันนี้โดน nerf นะครับ agent คนถัดมานะครับได้รับการ buff สำหรับเลน่านะครับนั่นก็คือสกิลเลียสกิลใบของเลน่านั่นเองนะครับโดยจะมีการ buff 4 อย่างด้วยกันเนาะเริ่มตั้งแต่อันแรกคือติดสถานะตาบอดได้ไวขึ้นนะครับจาก 0.6 เป็น 0.4 วินาทีครับอันที่ 2 คือไม่มีระยะสกิลนะครับไกลเท่าไหร่ก็โดนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีระยะสกิลนะครับไกลเกินไปก็อาจจะไม่โดนใบแต่อันนี้ถ้าเห็นปุ๊บไกลแค่ไหนก็โดนนะครับและอันที่3นั่นก็คือลดเวลาการติดสถานะตาบอดนะครับจากปกติเนี่ยติดสถานะตาบอดอาจจะนานนะครับอันนี้ลดเหลือจาก 2.6 เหลือแค่ 2 วิเพียงเท่านั้นนะครับและอันที่ 4 ลดเวลาการหยิบอาวุธหลังจากใช้สกิลจาก 0.7 วิเหลือเพียง 0.5 นั่นเท่ากับหยิบอาวุธได้ไวยิ่งขึ้น หลังจากที่ใช้สกิลนั่นเองนะครับตัวต่อมาในส่วนของโยรุนะครับผมสกิล Blind Sight หรือว่าสกิลแฟตของโยรุจะมีการปรับเปลี่ยน 2 อย่างด้วยกันนะครับ1เลยก็คือเพิ่มระยะเวลาการติดแฟตจาก 1.5 วิเป็น 1.75 วิครับ และอันที่ 2 เพิ่มระยะเวลาการได้ assist จากสกิลต่างๆ จาก 1 วิเป็น 3 วินาทีครับผม ในช่วงเวลา 3 วินาทีนะครับผมหากเพื่อนของคุณเนี่ยสามารถฆ่าได้จากตัวที่คุณได้ทำการ assist นะครับคุณก็จะได้การ assist 1แต้มเนาะจากปกติเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่แค่ 1 วิจะเพิ่มเป็น 3 วินะครับและตัวสุดท้ายก็เป็นไฮไลท์ของการ buff ใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Initiator อย่าง Skye ครับสกิล Guiding Light นะครับสกิล Default ของตัว Skye หรือว่าสกิลนกแฟลชนะครับเพิ่มระยะเวลาการติดแฟลชสูงสุดจาก 1.25 วิเป็น 2.25 วินาทีเมื่อโดนครับจากปกติก็น่ารำคาญอยู่แล้วอันนี้ยิ่งเพิ่มความน่ารำคาญเข้าไปใหญ่เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าหลังจากปล่อยสกิลออกไป 0.75 วิขึ้นไปเท่านั้นนะครับถ้าไวกว่านี้จะติดอยู่ที่ 1.25 วิเท่าเดิมนะครับต่อมานั่นก็คือสกิล Guiding Light ไม่สามารถถูกทำลายได้อีกต่อไป อันนี้เนี่ยโคตรโกงเลยผมบอกให้สำหรับใครเป็น main Skye นะครับต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน และท้ายคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของ footage map Fracture โดยคุณ Foxy นั่นเองนะครับโดยคุณ Foxy เนี่ยเขาก็จะเดินไปทั่ว map เลยนะให้เราเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ map Fracture นะครับซึ่งก็มีรายละเอียดที่มันเปลี่ยนไปหลายจุดจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นประการใดนะครับหลังจากที่ดู footage นี้จบก็สามารถเม้นบอกผมไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของคลิปวันนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับถ้าหากมีข้อมูลประการใดผิดพลาดหรือว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมฟิลฟิลนิกสวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า 10 เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ